25 เมกะเฮิรตซ์ สวทตรัง ฟังทั่วโลกกับ www.trangradio.net
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังค่ะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเวทีคนตรังค่ะ สวทตรัง FM 91.25 เมกะเฮิรตซ์ AM 810 กิโลเฮิรตซ์นะคะติดตามเราผ่านหน้าเว็บไซต์ที่ www.trangradio.net แอปพลิเคชันระบบปฏิบัติการ Android ค่ะฟังเราผ่านหน้าจอมือถือกันได้ด้วยและก็ยังมี Facebook Fanpage สวทตรังไลฟ์นะคะสำหรับการติดตามรายการสดในขณะนี้ส่วน YouTube Channel สวทตรังกรมประชาสัมพันธ์อันนี้สำหรับการติดตามรายการย้อนหลังของเราค่ะยยศพรรับหน้าที่ดำเนินรายการนะคะและวันนี้เราจะไปพูดคุยกับท่านพาณิชย์จังหวัดตรังท่านหัวหน้าสุภากิจเกลี้ยงสงสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะนะคะตอนนี้งานของพาณิชย์นี่แบบโอ้โหเยอะมากเลยทีเดียวนะคะแต่ว่าที่สำคัญและก็จำเป็นเร่งด่วนเลยนะคะนั่นก็คือโครงการพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชน Lot ที่ 20 แล้ว
ใช่ค่ะ
และก็วันนี้กับวันพรุ่งนี้ก็จะมีการขายกันในพื้นที่อำเภอเมืองตรังถึง8จุดด้วยกันท่านหัวหน้าเล่าให้ฟังถึงโครงการนี้หน่อยสิคะ
ค่ะ ค่ะ โครงการนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการนะคะ ที่มุ่งที่จะลดค่าครองชีพของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดตรังนะคะ ซึ่งในเรื่องของการดูแลค่าครองชีพเนี่ยก็เป็นภาระหน้าที่ของหน่วยงานสำนักงานพาณิชย์จังหวัดสังกัดกระทรวงพาณิชย์ ซึ่งเราก็ได้ดำเนินการมาตลอดอยู่แล้วนะคะ จนกระทั่งมาถึงล็อตที่ 20 นะคะ ภายใต้โครงการคาราวานพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนล็อตที่ 20 นะคะ
ค่ะ
ซึ่งโครงการนี้เนี่ยเราจะดำเนินการทั้งหมด 60 วันนะคะ
2 เดือนเลย
ใช่ค่ะ 2 เดือนเต็มๆนะคะ
ค่ะ
โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ 16 สิงหาก็คือวันนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะไปจบที่วันที่ 14 ตุลาคม
อืมค่ะ
นะคะ ค่ะ ซึ่งโครงการนี้ก็จะมีการจำหน่ายสินค้ารวมแล้ว 80 รายการค่ะ
ค่ะ
แต่ที่พิเศษก็คือลดราคาเป็นพิเศษมากกว่าท้องตลาดก็ประมาณ 7 รายการ
ค่ะ
นะคะ 7 รายการที่จะจำหน่ายนี่ก็จะมีหมูเนื้อแดงนะคะหมูเนื้อแดงนี่ราคาในท้องตลาดทั่วไปก็จะอยู่ที่ประมาณ
อืมค่ะ
185 บาท
โอ้ยดิฉันซื้ออยู่220ท่านหัวหน้า <laughs> แล้วที่นี่ขายเท่าไหร่คะ
<laughs> ที่นี่ขายเพียง 160 บาทค่ะ
โอ้ค่ะถูกลงไปเยอะมากเลยนะคะเยอะมากค่ะ
เยอะมากค่ะ ค่ะ แล้วก็น่องไก่นะคะน่องไก่ติดตะโพกเนี่ย
ค่ะ
ปกติเราก็จะซื้อขายอยู่100นะคะ 100 กว่าบาทนะคะ
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
แต่โครงการนี้ก็ขายเพียง 65 บาท
โอ้เกือบครึ่งลดลงไปเกือบครึ่ง
ใช่ค่ะ เกือบครึ่งนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ที่เป็นไฮไลท์เลยที่ได้รับความนิยมทุกครั้งเวลาออกไปจัดจำหน่ายสินค้าราคาถูกก็คือ
ไข่ไก่
ใช่แล้วค่ะ
<laughs> ค่ะ เพราะคนจ้องจะรับไข่เนี่ยโอ้โหเยอะมาก
ไข่ ใช่ค่ะ ค่ะ เพราะว่าทุกครัวเรือนนะคะทุกครัวเรือนโดยเฉพาะครัวเรือนที่มีเด็กนักเรียนมีผู้ใหญ่
ค่ะ ค่ะ
นะคะก็จะมีไข่ไก่ติดบ้านไว้นะคะ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นงานนี้เนี่ยคือตอนนี้ราคาไข่ไก่ก็ขยับมานะคะ
ใช่ค่ะ
จากแต่ก่อนแผงละ100 105 บาทตอนนี้เป็นแผงละ126 บาทอันนี้เราพูดถึงไข่ไก่เบอร์2นะคะ
ค่ะ ค่ะเบอร์2
เบอร์2 30 ฟองต่อแผงเนี่ยค่ะเราขายเพียง95 บาท
ค่ะ อื
นะคะก็
ม
ถือว่าถูกกว่าท้องตลาดมากนะคะ
ค่ะนะคะ แค่ไฮไลท์แค่หมูเนื้อแดงน่องไก่ติดสะโพกนะคะ แล้วก็ไข่ไก่นี่ก็เชื่อว่าจะทำให้พี่น้องประชาชนให้ความสนใจนะคะ ในการที่จะไปเลือกจับจ่ายสินค้าอุปโภคบริโภคในราคาพิเศษตามโครงการคาราวานพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนล็อตที่
ค่ะ ค่ะ
20 เห็นว่ามีการแบบเรียกว่าเปิดตัวพร้อมกันทั่วประเทศเลย
ค่ะ
ค่ะนะคะ
เดี๋ยวยังมีอีกรายการหนึ่งอีก 3-4 รายการคือน้ำตาลทราย
ค่ะ น้ำตาลทราย
น้ำตาลทรายเนี่ยเราจะมีหลายยี่ห้อเลยนะคะมีตราลีนตรามิตรผลตราชดา
ยี่ห้อ ค่ะ ค่ะ
นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วราคาในท้องตลาดก็อยู่ที่ประมาณ21 22 23แต่เราก็ขายเพียง20
ค่ะ
บาท
20 บาทก็คือลดราคาจากตลาด
ค่ะ ค่ะแล้วก็มีน้ำยาล้างจานอันนี้ลดจาก19
อืม
บาทลดเหลือ8 บาท
ค่ะ
ก็ถือว่าลด 50% เลยนะคะ
อืมค่ะ
อันนี้คือรายการลดพิเศษ
ค่ะ
นะคะค่ะ
แล้วอย่างพวกน้ำมันอะไรพวกนี้ล่ะคะ
น้ำมันพืชนี่คือเราจะจำหน่ายในราคาพิเศษเช่นกันนะคะค่ะ
พิเศษเช่นกันนะคะก็คือลดราคาจากทั่วร้านทั่วไปที่ท่านเคยซื้อนั่นแหละ
ใช่ ใช่ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นอำเภอเมืองตรังนี่นำร่องเป็นอำเภอแรก
ใช่ค่ะ
มีแผนจะกระจายไปที่ไหนบ้างคะเอาอำเภอเมืองตรังก่อนนอกจากวันนี้ก็ยังมีวันพรุ่งนี้
ค่ะ ใช่ค่ะคือ
8 จุดด้วยกัน
ค่ะอำเภอเราเริ่มต้นด้วยวันที่16 17ที่อำเภอเมืองตรังจำนวน8จุดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
8จุดนี้ก็คือมีที่อบต.นาท่ามใต้
ค่ะ
นะคะจุดที่1จุดที่2คือที่ทำการผู้ใหญ่บ้านหมู่8ตำบลโคกหล่อ
ค่ะ
ค่ะจุดที่3วัดบ่อศรีเสียด
วัดลาดลื่นรม
ค่ะใช่ค่ะ
คลองเต็งตรงแถว
นาท่ามเหนือ
นาท่ามเหนือ
ค่ะ
ก่อนถึงคลองเต็งค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็จุดที่4คือโรงเรียนบ้านเกาะปราง
ค่ะ
นาท่ามเหนือเหมือนกัน
อืม
นะคะจุดที่5อบต.นาบิหลา
ค่ะ
ค่ะจุดที่6อบต.นาพระ
อืม
ค่ะจุดที่7อบต.บ้านโพค่ะบ้านโพแล้วก็จุดที่8คืออบต.น้ำผุดนะคะ
บ้านโพ บ้านโพค่ะ อืมค่ะ
ก็ตรงนี้ก็คือพี่น้องประชาชนสามารถที่จะแวะไปซื้อได้จะอยู่2วันนะคะ
ตั้งแต่ 10โมงเช้าไปจนถึงกี่โมงคะ
บ่าย 3ค่ะ
บ่ายสาม
บ่าย 3
10โมงเช้าถึงบ่ายสามอำเภอเมืองตรังนะคะวันนี้กับพรุ่งนี้8จุดด้วยกันย้ำกับคุณผู้ฟังเลยอบต.นาท่ามใต้ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านหมู่8ตำบลโคกหล่อวัดราชรื่นรมหรือว่าวัดบ่อสีเสียดตรงนาท่ามเหนือนะคะโรงเรียนบ้านเกาะกลางนาท่ามเหนือแล้วก็อบต.นาบินหลาอบต.นาพระอบต.บ้านโพและอบต.น้ำผุด
น้ำผุดค่ะ
2วันเท่านั้นนะคะไปซื้อสินค้าราคาประหยัดกันได้ค่ะตามที่ท่านหัวหน้าบอก ไข่ไก่แผงละ 95 บาท หมูเนื้อแดงกิโลละ 160 บาทเท่านั้น น่องไก่ติดสะโพกกิโลกรัมละ 65 และน้ำตาลทรายกิโลกรัมละ 20 บาท แล้วก็ยังมีสินค้าอื่นๆเยอะแยะมากมายให้ได้เลือกสรรกัน
ใช่ค่ะ
80 รายการ
ใช่ค่ะ
ค่ะนะคะ
ค่ะ
คิวต่อไปล่ะคะจะไปที่อำเภอไหนอะไรยังไงกันบ้างคะ
คิวต่อไปนี้ก็จะเป็นวันที่ 18 19 นะคะ
โอ้ต่อกันเลยค่ะ
ใช่ค่ะ 18 19 นี้เราจะไปอำเภอกันตังแล้วก็อำเภอเมืองนะคะ
อืมค่ะ
ก็จะพบกับเราได้ที่จุดที่1นะคะเทศบาลเมืองกันตัง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะอบต.คลองชีล้อม
ค่ะ
อบต.กันตังใต้ อบต.บางหมาก เทศบาลตำบลบางเป้า เทศบาลตำบลควนธานีอบต.วังวน แล้วก็วัดควนขันตำบลทับเที่ยงนะคะค่ะทั้งหมด 8จุดเช่นกันนะคะ
อืมค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะคะแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นจุดที่จะสามารถไปเลือกซื้อสินค้าได้นะคะพื้นที่อำเภอเมืองแล้วก็ติดอำเภอ พื้นที่อำเภอกันตังแล้วก็ติดอำเภอเมืองไปจุดหนึ่งด้วย
ใช่ใช่ค่ะค่ะ
ค่ะวัดควนขันนะคะก็เป็น18แล้วก็19สิงหาคมที่จะได้ไป ติดตามกันนะคะกับสินค้าราคาประหยัดเยอะแยะมากมายเลย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ เราเชื่อว่าโครงการนี้จะช่วยลดภาระค่าครองชีพให้กับประชาชนได้เป็นอย่างดี
ใช่ใช่ค่ะ
ก็คือหัวหน้าก็วางแผนไว้ต่อเนื่องจัดกันไปต่อเนื่อง
ค่ะใช่ใช่ค่ะวางแผนต่อเนื่องไปเลยนะคะก็คือจุดละ2วัน
ค่ะ อืม
นะคะจุดละ 2วัน16 17แต่ว่าในวันที่18เนี่ยค่ะวันที่ 18เราจะมีการ
ค่ะ ค่ะ
kick off
อ๋อค่ะ
โครงการนะคะ
ใช้จุดไหนเป็นพื้นที่ดำเนินการคะ
จะ ปล่อยเป็นการ
ปล่อยคาราวาน
ปล่อยค่ะปล่อยกระบวนไอ้8คันรถเนี่ยค่ะที่จะไป8จุดเนี่ยค่ะจะดำเนิน
ค่ะ ค่ะ
ตรงหน้าสำนักงานพาณิชย์จังหวัดค่ะ
อ๋อค่ะนะคะเรียนเชิญสื่อมวลชนร่วมทำข่าวกันด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ปล่อยรถจากหน้าสำนักงานพาณิชย์จังหวัดตรังนะคะเพื่อที่จะ
ค่ะ
kick off ไปยังพื้นที่ที่เราเปิดจำหน่ายสินค้านั่นเอง
ค่ะใช่ก็อยากจะเรียนเชิญสื่อมวลชนทุกแขนงทุกสื่อนะคะเพื่อที่จะ
ค่ะ ค่ะ
ช่วยกันประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบแล้วก็ไปใช้บริการนะคะเลือกซื้อสินค้า ซึ่งสำนักงานพาณิชย์ได้จัดเป็นการลดราคาพิเศษเพื่อลดค่าครองชีพให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ
ค่ะ